ความลับต้องห้ามของผู้ชาย ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่รู้ ที่ผมพูดไม่ใช่รวมถึงความลับอยู่ในมือถืออยู่ในแชทนะครับ เป็นความลับที่ผู้หญิงคนไหนที่รู้ฟังดีๆนะ ถ้าเกิดใครกำลังฟังอยู่ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ผมแนะนำเลยว่าโคตรสำคัญ ถ้าเกิดคุณกำลังมีคู่แข่งอยู่กำลังทำคะแนนแข่งกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นอยู่ อย่าให้เขารู้ข้อนี้เด็ดขาด ความลับนั้นจะทำให้คุณเข้าใจผู้ชายมากขึ้น แล้วจะโคตรได้ใจผู้ชายมากขึ้น และหนึ่งความลับนั้นก็คือ ผู้ชายเป็นเด็ก ฟังดีๆนะครับ ผู้ชายทุกคนนั้นเป็นเด็กตลอดกาลนะพูดแบบอลังการเลย ตลอดกาลยาวนาน ผู้ชายส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแหละ แต่ผมมั่นใจว่าพอจิตใจลึกๆแล้วผู้ชายส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็ก เป็นเด็กยังไง ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เอาแบบเมื่อไม่นานนี้เนาะ มีคนเคยโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจเลยว่าแฟนของเขาเนี่ยทำไมถึงชอบเล่นเกม บางคนก็โพสต์ว่าทำไมผู้ชายเนี่ยเก็บสะสมของเด็กเล่นน่ะ โดเรมอนบ้างแหละ วันพีซบ้างแหละ บางคนไม่รู้ชื่อจนกระทั่งรู้ชื่อ บางคนไม่รู้ไม่เคยดูการ์ตูนพวกนี้ก็จนรู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำ แต่ก็มีผู้หญิงอีกหลายคนนะครับที่คือส่วนใหญ่เลยนะที่ไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายชอบอะไรก็ไม่รู้ว่า บางคนก็บ้ารถอยู่นั่นแหละแต่งรถ บางคนก็บ้ากล้องเฮ้ยกล้องมือถือก็ใช้ได้ทำไมต้องไปเอากล้องใหญ่เสียเงินวุ่นวายเต็มไปหมดเลย เหมือนแบบอยากได้อยู่นั่นแหละอยากได้สิ่งนี้ก็หมกมุ่นกับสิ่งนี้พอได้มาก็วูอยู่แต่กับสิ่งนี้ บางคนบ้าเกมก็บ้าแต่เกมทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมครับผมมีหัวข้อหนึ่งนะครับที่แบบลงลึกแล้วก็พูดให้คนฟังอยู่ในหนังสือเสียงชนะใจหนักมาก รวม 21 เคล็ดลับนะครับ รวม 21 วิธีที่จะชนะใจผู้คนทำให้ผู้คนหลงใหลและรักคุณมากขึ้น มีหนึ่งหัวข้อนะครับที่ผมเจาะลึกแล้วอธิบายไปว่าให้คุณลองเข้าไปอยู่ในโลกของเขาดู ไม่ใช่ว่าคุณทิ้งตัวตนของคุณนะครับ เพียงแต่ว่าคนเราสามารถจะไปเรียนหนังสือก็ได้ใช่ไหมเรียนวิชาไหนก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราลองลงไปเรียนลงไปเล่นในโลกของผู้ชายดูซิ คุณจะได้รู้ไหมครับว่าอ๋อผู้ชายส่วนใหญ่เขาชอบหมกมุ่น อันนี้ไม่ได้รวมถึง 18 บวกนะครับ 18 บวกก็อาจจะหมกมุ่นอยู่แล้ว แต่เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าให้คุณเข้าไปล้วงความลับว่าอ๋อผู้ชายคนเนี้ยที่คุณกำลังชอบ หรือเป็นแฟนของคุณเป็นคู่ของคุณ เขากำลังชอบเก็บสะสมของโดเรมอน คุณลองเข้าไปคลุกคลีซิว่าอ๋อผู้ชายคนเนี้ยชอบสิ่งนี้เขาชอบโดเรมอนเหรอแล้วทำไมเขาถึงชอบโดเรมอนเขามีความหลังฝังใจอะไรหรือเปล่า เก็บสะสมทำไม จริงๆแล้วหลายคนไม่เข้าใจ ผู้หญิงหลายๆคนเราเองก็จะรู้สึกว่าเราจะมีสิ่งที่เราสะสม สิ่งที่เราชอบ บางคนอาจจะชอบดารานะครับ ชอบซีรีส์ เก็บสะสมซีรีส์ หรือชอบดูซีรีส์ บางคนชอบต้นไม้ บางคนอาจจะชอบเก็บสะสมรองเท้า หรือแม้กระทั่งตุ๊กตา โตแล้วเราก็ยังเก็บตุ๊กตาใช่ไหมครับ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับผู้ชายหรอกครับ มีธรรมชาติที่แตกต่างกัน เราเลยไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเปิดใจ นี่คือความลับนะครับของผู้ชายและของผู้หญิงด้วย ถ้าเกิดคุณเปิดใจแล้วลองเข้าไปสู่โลกของเขาดู คุณจะรู้เลยว่าอ๋อเขาชอบสิ่งนั้นเพราะอะไร และเมื่อคุณเข้าใจแล้วผมกล้าการันตีและผมเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจครับว่าผู้ชายค่อยๆชอบคุณมากขึ้น อยากจะคุยกับคุณมากขึ้น มีเรื่องราวให้คุยกับคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณรู้ความลับของเขาแล้ว และนี่คือความลับต้องห้ามที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้แต่มันไม่ใช่ต้องห้ามสำหรับคุณ ถ้าเกิดคุณฟังคลิปนี้แล้วต้องเข้าไปรู้แล้วล่ะครับ